พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณจังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยมีการทำพิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์รวมทั้งนะครับในส่วนของพิธี มังคลาภิเษกอธิษฐานจิตวัตถุมงคลบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ท้องช้างนะครับซึ่งภายในพิธีก็ได้มีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากไปติดตามชมบรรยากาศจากคุณวรุณีกิจทรัพย์กันครับ
ขอบคุณค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะคะ
ศูนย์ประชาสัมพันธ์นะคะ ก็เปิดนะคะให้จองวัตถุมงคลนะคะ
ซึ่งในวันนี้เขาได้มีการจัดงานครบรอบ สิบหก ปีพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณซึ่งพิธีนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะคะ
ได้ มีการ เปิดนะคะให้เขียนแผ่นทองนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผลงานของคุณเล็กวิริยพันธ์ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแห่งนี้ค่ะ
สำหรับที่เจิม ร่วม
ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะก็มีเอกลักษณ์ที่วิจิตรงดงามแล้วก็ยังเป็นแหล่งที่รวบรวมศิลปะวัตถุอันทรงคุณค่าของชาติด้วยค่ะ
หล่อองค์ช้างเอราวัณนะคะ ในเวลา สิบหกนาฬิกานะคะสามสิบเก้านาทีนะคะ
และในวันนี้ก็มีพิธีกรรมมากต่างๆ มากมายนะคะซึ่ง
หากท่านใดสนใจนะคะ
ก็จะมีตั้งแต่พิธีพราหมณ์นะคะซึ่งจะเป็นการบวงสรวงพระพิฆเนศแล้วก็ช้างเอราวัณโดยพระราชครูวามเทพมุนีค่ะ
ก็ขอเรียนเชิญนะคะสั่งจองได้ บริเวณจุดนะคะ ให้เช่าวัตถุมงคลหรือจุดรับจองค่ะ
รวมทั้งพิธีสงฆ์ก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์รวมทั้ง มีพิธีมังคลาภิเษกอธิษฐานจิตวัตถุมงคลบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือชั้นท้องช้างนะคะ ทางพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะคะ โดยนายรอบรู้วิริยาพันธ์รองประธานกรรมการบริหารบริษัทธนบุรีประกอบรถยนต์จำกัด และนายพิจารณ์วิริยาพันธ์กรรมการบริหารเมืองโบราณจำกัด ได้จัดพิธีครบรอบ สิบหก ปี พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเพื่อเป็นการรำลึกถึงการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณซึ่งเป็นหนึ่งในผลงานของคุณเล็กวิริยาพันธ์ที่ได้สร้างสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์อันวิจิตรงดงาม รวมทั้งยังเป็นแหล่งที่รวบรวมศิลปะวัตถุอันทรงคุณค่าที่มากมายค่ะ โดยภายในงานนะคะได้มีนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายชนานพสุวรรณ นายชาติชัยอุทัยพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นางทองพินขันอาสานายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ นางเยียนยงชัยรัตน์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงเทพมหานคร รวมทั้งแขกผู้มีเกียรตินะคะ เข้าร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งการจัดทำพิธีครบรอบ สิบหก ปี พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณได้มีการจัดงานกันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา โดยในช่วงเช้านะคะ จะมีการทำพิธีพราหมณ์บวงสรวงพระพิฆเนศและช้างเอราวัณโดยพระราชครูวามเทพมุนี ในช่วงสายเป็นพิธีสงฆ์พิธีเจริญพระพุทธมนต์รวมทั้งพิธีมังคลาภิเษกอธิษฐานจิตวัตถุมงคลบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือชั้นท้องช้างนะคะ และในช่วงบ่ายนะคะ ก็จะเป็นพิธีเททองหล่อช้างเอราวัณองค์จำลองค่ะ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะคะเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนทั่วไปนิยมมาแวะเวียนสักการะกราบไหว้บูชา เพื่อจะขอพรในเรื่องต่างๆ ทางทีมข่าวสาครเคเบิลก็ได้ไปสอบถามถึงความรู้สึกและความคิดเห็น จากผู้ที่มากราบไหว้บูชาช้างเอราวัณเราไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มากราบไหว้บูชาช้างเอราวัณกันค่ะ ค่ะและเนื่องจากพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ที่ผู้คนเชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะโดยจะมีผู้คนมากมายนะคะนิยมมาทำการสักการะกราบไหว้กันค่ะและรวมทั้งคนที่อยู่ข้างๆดิฉันนี้ด้วยนะคะก็จะไปสอบถามกันนะคะว่า พี่คนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนแล้วก็มาสักการะบ่อยแค่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อภัทราพรชัยบุตรค่ะ
ค่ะพี่มาจากไหนล่ะคะ
อ๋ออยู่สมุทรปราการนี่แหละค่ะ
อ๋อเป็นคนที่สมุทรปราการอยู่แล้วใช่ไหมคะที่มาทำการสักการะหรือมากราบไหว้พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแห่งนี้เนี่ยบ่อยแค่ไหนคะ
จ้า อืมก็ ทุกครั้งปีแรกที่มาก็มีพิธีอย่างนี้
อ๋อ
อันนี้ปีที่สองค่ะที่มาแต่ก็บ่อยนะคะที่จะมากราบไหว้องค์พ่อช้าง
คือถ้าไม่มีพิธีพี่ก็จะมากราบไหว้ปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้เห็นพี่นั่งอธิษฐานค่อนข้างที่จะนานทีเดียวแอบอธิษฐานอะไรไปบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> อธิษฐานขอบารมีท่านให้คุ้มครองให้ดูแลคุ้มครองลูกสาวแบบการศึกษาให้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยคะขอบศีลธรรมดีงามทางพุทธศาสนาแล้วก็
ค่ะ
ขอบารมีท่านให้ ทำธุรกิจการค้าให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
ค่ะแล้วที่บอกว่ามีมากราบไหว้ค่อนข้างที่จะบ่อย ที่เคยมาขอพรไว้นี่ประสบความสำเร็จบ่อยไหมคะ
มาทุกครั้งก็คือประสบความสำเร็จทุกครั้งนะคะ
ก็เลยคือมีความมีความศรัทธากับช้างเอราวัณตรงนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่มากนะคะที่มาช่วยบอกว่า สถานที่แห่งนี้เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับอีกหนึ่งท่านที่มาสักการะพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณในวันนี้ค่ะอยากจะให้น้องช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมจ่าอากาศโทสิทธิพงษ์นุ่มหนูครับ
เป็นทหารด้วยใช่ไหมคะ
เป็นทหารอากาศครับ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ประจวบครับกองบินห้า
นี่คือมาจากที่ประจวบเลยหรือเปล่าคะ
ครับมาจากเลยครับมาจากเมื่อเช้าครับ
ดำเนินคือเดินทางมาที่จะมาร่วมพิธีในครั้งนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปกติแล้วมาไหว้หรือมาสักการะช้างเอราวัณแห่งนี้บ่อยไหมคะ
คือ เพิ่งมาครั้งที่สองเนี่ยครับ
ค่ะ
แต่ก่อนแต่ก่อนเคยอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็แต่ก่อนยังสร้างไม่เสร็จแล้วก็ไม่ได้เข้ามาสักทีครับ
อืม
แล้วก็ อันนี้ก็ไปเรียนก็ได้ย้อนกลับมาที่นี่ก็มาไหว้อีกครั้งครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเมื่อกี้เห็นขอพรนานมากค่ะแอบขอพรอะไรกับช้างเอราวัณแห่งนี้ไปคะ
<laughs> อ๋อ ขอเรื่องทำธุรกิจนิดหน่อยครับ
อ๋อมีทำธุรกิจด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะซึ่งก็เดินทางมาค่อนข้างที่จะไกลทีเดียวจากประจวบนี่ออกจากประจวบตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ตีหนึ่งครับ
ตีหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่มีความเชื่อถือแล้วก็นับถือกับช้างเอราวัณแห่งนี้นะคะ ค่ะก็มาอยู่กันอีกหนึ่งท่านนะคะที่มาร่วมสักการะช้างเอราวัณในวันนี้ค่ะช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ดิฉันรจนากันหารินค่ะ
คุณรจนาค่ะ
พัก ค่ะ เอ่ออาศัยอยู่แถวพระรามสี่อะค่ะ
คือมาจากพระรามสี่เลยใช่ไหมคะเดินทางมายังไงคะในวันนี้
ค่ะ มารถเมล์ค่ะวันนี้ค่ะ
โอ้ ออกออกจากบ้านตั้งกี่โมงคะ
ก็ประมาณตั้งแต่หกโมงอะค่ะ
ค่ะ อ่าคุณรจนานี่มาสักการะช้างเอราวัณแห่งนี้นี่บ่อยไหมคะ
เป็นครั้งแรกค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ค่ะ
เมื่อกี้แอบอธิษฐานอะไรไปบ้างกับขอขอพรอะไรกับช้างเอราวัณไปบ้างคะ
อ๋อ ขอพรเรื่องโชคลาภหน่อยอะค่ะ ช่วงนี้ เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีโชคมีลาภเท่าไหร่เลย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็ยังไงก็ขอให้คุณรจนาก็สม ความที่ปรารถนากับที่ได้ขอช้างกับขอพรกับช้างเอราวัณไปละกันนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านค่ะที่มาร่วมขอพรแล้วก็ร่วมสักการะช้างเอราวัณในวันนี้ค่ะ และนอกจากการจัดงานครบรอบ สิบหก ปีของพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณในครั้งนี้แล้วนะคะ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ซึ่งวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถหรือวันแม่ ทางพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมวันแม่ ซึ่งทางคุณดลฤดีนันทนะประชาสัมพันธ์ของพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณก็ได้ฝากถึงผู้ที่สนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในวันแม่ของพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณกันค่ะ ค่ะนอกจากการจัดงานครบรอบ สิบหก ปีพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณในวันนี้แล้วนะคะทางพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจมากทีเดียว ในตอนนี้นะคะไปพูดคุยกับคุณดลฤดีซึ่งเป็นประชาสัมพันธ์ของพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณกันค่ะ
ค่ะ ในส่วนของการจัดงานในวันนี้นะคะก็จะเป็นพิธีครบรอบนะคะสิบหกปีค่ะของพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณซึ่งในส่วนของพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณก็ก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะซึ่งในส่วนของกิจกรรมในวันนี้นะคะก็ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยจะมีพิธีพราหมณ์นะคะนั่นก็คือบวงสรวงพระพิฆเนศแล้วก็ช้างเอราวัณค่ะโดยพระราชครูวามเทพมุนีนะคะในส่วนของด้านพิธีสงฆ์ค่ะก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะถวายภัตตาหารเพลค่ะพระสงฆ์เก้ารูปนะคะแล้วก็ช่วงบ่ายค่ะจะเป็นพิธีมังคลาภิเษกนะคะอธิษฐานจิตวัตถุมงคลซึ่งก็มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจากหลายที่เลยแล้วก็ช่วงประมาณสี่โมงครึ่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของพิธีเททองนะคะหล่อช้างเอราวัณองค์จำลองสำหรับกิจกรรมในเดือนนี้นะคะก็จะเป็นพิธีครบรอบค่ะสิบหกปีพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณส่วนเดือนหน้านะคะในเดือนสิงหาคมค่ะก็ในส่วนของคู่แม่ลูกนะคะวันแม่ค่ะสิบสองสิงหาคมคุณแม่เข้าชมฟรีนะคะสำหรับพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะในส่วนของเดือนสิงหาคมค่ะก็จะเป็นในส่วนของวันแม่นะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ
มาต่อกันที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการนะครับแถลงข่าวในการจัดกิจกรรมเดินขบวนรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษานะครับสังคมปลอดภัยห่างไกลอบายมุขโดยจัดขึ้นที่ห้องประชุมของทางศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการครับ นายแพทย์วีรพลนิธิพงศ์นะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการกล่าวในการแถลงข่าวการจัดกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษาสังคมปลอดภัยห่างไกลอบายมุขที่จัดขึ้นที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ว่าทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการนะครับได้ร่วมกับทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการสำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรปราการและเครือข่ายประชาคมงดเหล้าจังหวัดสมุทรปราการนะครับมีการกำหนดการจัดกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษาสังคมปลอดภัยห่างไกลอบายมุขขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่จะถึงนี้นะครับบริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้สำหรับรูปแบบของการจัดกิจกรรมดังกล่าวนั้นจะเป็นการจัดขบวนเดินรณรงค์นะครับจากศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการไปตามถนนสายต่างๆซึ่งขบวนแรกนะครับจะมีการออกเดินรณรงค์ไปตามถนนศรีสมุทรเข้าตลาดปากน้ำผ่านทางตลาดท่าเรือและวกกลับมายังศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ ส่วนในขบวนที่สองนั้นจะเป็นการเดินรณรงค์จากศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับไปถนนสายลวดผ่านห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีผ่านถนนสุขุมวิทและกลับมาที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการเช่นกัน ซึ่งวัตถุประสงค์หลักของการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการปลุกกระแสให้กับเยาวชนประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการได้หันมาให้ความสำคัญในการลดละเลิกการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา รวมทั้งนะครับเป็นการตระหนักถึงโทษและก็ภัยของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยใช้โอกาสในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเป็นจุดเริ่มต้นของการบริหารสุขภาพที่ดีของประชาชนต่อไปครับ